ว่าอะไร ปลา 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 ไก่ ไก่ดิ ไก่ดิ ไก่ ไก่ เต่า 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 ดูทำหน้า <laughs> เป็นไรอ่ะ เบ่งขี้หรือเปล่า ฮะ แหงเลยกู ล้างขี้อีกแล้ว <laughs> กู กู ไม่ต้องนอนหรอก ล้างขี้อยู่เนี่ย กู เต่า เต่า อะไรอะ เต่า